สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคย ข่าวดีนะคะสำหรับเงินประกันรายได้ข้าว ซึ่งมีการเคาะจ่ายส่วนต่างงวดที่ห้า มีข้าว ห้า ชนิดนะคะ เหมือนเดิมที่ได้รับการประกัน แต่ว่าข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ได้รับเงินสูงสุด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาฟังด้วยกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับข้าวงวดที่ห้านะคะ ข้าวเปลือกเหนียวจะได้รับเงินสูงสุดเหมือนกับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สี่ที่ผ่านมา ตามมาด้วยข้าวเปลือกเจ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และก็การชดเชยส่วนต่างตามราคาโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ห้า นั่นเองนะคะ โดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ที่ปลูกข้าวนะคะ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า ชนิดก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกหอมประทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า และข้าวเปลือกเหนียวค่ะ สำหรับราคาเฉลี่ยนะคะ และยอดที่จะจ่ายส่วนต่างงวดที่ห้าก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบสองบาท เก้าสิบแปด สตางค์ต่อตัน ชดเชย สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สอง สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ บาท หกสิบสอง สตางค์ต่อตัน ชดเชยตันละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท สามสิบแปด สตางค์ ข้าวเปลือกหอมประทุมธานี เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แปด สตางค์ ชดเชยตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ชดเชยตันละ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท สี่สิบหก สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียว เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ชดเชยตันละ สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ โดยที่เกษตรกรนะคะจะได้รับส่วนต่างสำหรับงวดที่สอง สูงสุดดังนี้นะคะ ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิได้รับสูงสุดถึง ห้าหมื่ แปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หกหมื่นแปดสิบหก บาท แปด สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ ข้าวเปลือกเจ้า หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสาม บาท แปด สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวนะคะ หกหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งข้าวเหนียวนะคะได้รับเป็นจำนวนสูงสุด รองลงมาก็คือข้าวเปลือกเจ้านั่นเองค่ะ